มากินข้าวเช้า ตอนสายๆนะครับทุกคน เป็นก๋วยจั๊บนะฮะ ก๋วยจั๊บ โพนสุวรรณ สาขาอยู่ที่สุรินทร์ มีไข่ด้วยแล้วก็มี มีไก่ ไข่นกกระทา มี เลือดไก่ รสชาติ แนะนำเลยครับ ใครผ่านมาเนี่ยแวะได้เลยนะครับ ก๋วยจั๊บโพนสุวรรณ เส้นเหนียวนุ่ม เครื่องแน่น ซุปเปอร์เข้มข้นแน่นอน ที่นี่เลยครับ อ่ะมากัน นี่ครับทุกคน จานเดียวไม่พอเดี๋ยวต้องเติมขออีกจานหนึ่งครับ มาแล้วครับ
ค่ะ
นี่ ถ้วยที่สองนะครับ มาลุย